สวัสดีนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อพีทนะคะ ปัจจุบันนี้อายุ 37 ปีแล้วนะคะ แต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกแล้วนะคะ มีลูกทั้งหมด 4 คน 4 คนเลยนะคะ 4 คน สิ่งที่เจอนะคะ ก็คืออายุมาก ลูกก็เยอะนะคะ สิ่งที่เจอก็คือ 1 นะคะ ลุกเดินยืนกระดูกดัง เสียงดังแบบได้ยินชัดเจนมากนะคะ 2 ก็คือ ปวดประจำเดือนนะคะ ทุกครั้งที่เป็นประจำเดือนจะปวดมดลูกมากๆเลยนะคะ 3 ที่เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นอะไรที่ก่อนที่จะเจอเจ้าวีนูเนี่ยก็คือรักษาแค่บรรเทาอาการ ปวดก็หาหมอทานยา หาหมอทานยาแค่นั้นนะคะ แต่ตั้งแต่มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์จริงๆเลยนะคะ วันนี้ที่กล้ามาพูดตรงนี้ เพราะว่าเป็นคนทานเองและได้ผลลัพธ์เองนะคะ ถึงได้กล้าบอกต่อจริงๆนะคะ ว่าได้รับสิ่งนี้จริงๆนะคะ จากการทานเอง แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมที่ผ่านการวิจัยมาแล้วนะคะ ทดลองมาแล้วนะคะ ว่าสามารถนะคะ ดูดซึมเข้าสู่เซลล์ของเราได้ถึง 90% เลยนะคะ เข้าสู่เซลล์ลึกได้ถึง 90% วีนูไม่ใช่ยานะคะ ไม่ใช่ยานะคะ แต่เป็นนะคะ ตัวที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมนะคะ ส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็ ยับยั้งนะคะ ป้องกันนะคะ สิ่งที่ อาการที่เราเป็นนะคะ อย่างเช่น ปวดอักเสบตามไขข้อกระดูกนะคะ โรครูมาตอยด์นะคะ โรคสะเก็ดเงินนะคะ โรค SLE นะคะ โรคอาการปวด ประจำเดือนนะคะ ปวดไมเกรนนะคะ ปวดกระเพาะอาหารนะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับวีนูขวดนี้นะคะ พี่ทานวีนูขวดนี้ 3 สิ่งที่พี่เป็นกล้าพูดได้เลยว่าหายจริงๆนะคะ เขาจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น จนปัจจุบันนี้นะคะ ทิ้งช่วงห่างไปเรื่อยๆ จนตอนนี้กล้าพูดเลยว่าปวดประจำเดือนไม่มีนะคะ เป็นกระเพาะอาหาร เป็นแผลกระเพาะไม่เป็นแล้วนะคะ สามารถกลับมาทานอาหารได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาการลุกเดินมีเสียงกระดูกลั่นไม่เป็นแล้วนะคะ จากการที่เรามีลูกเยอะนะคะ ลูกดึงแคลเซียมไปไม่เป็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากมานะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ ให้กับคนที่ได้รับชมคลิปนี้จากพีทนะคะ ไปหาซื้อนะคะ มาให้คนที่เรารักนะคะ ได้ทานกันนะคะ รวมถึงตัวท่านเองด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ การรักษา หลังจากที่เป็นแล้วมันไม่ดีเลยนะคะมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะคะมันจะดีกว่าไหมถ้าเราดูแลตัวเองตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ต้นป้องกันและเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะตั้งแต่ยังไม่เป็นนะคะมันดีกว่าแน่นอนนะคะวันนี้ฝากด้วยนะคะสำหรับวีนูตัวนี้นะคะ วันละ 2 เวลานะคะครั้งละ3ปั๊มเท่านั้นพกพาง่ายนะคะแล้วก็สะดวกสบายรสชาติทานง่ายมากๆนะคะตัวนี้นะคะฝากด้วยนะคะ วีนูนะคะจบ ในขวดเดียวขอบคุณมากค่ะ